ให้ทำไมโบชัว ยาอมเอามียาอมด้วย เนี่ยมีมียาสีฟันรู้สึกว่ายาสีฟันจะดี อ๋อมีแก้นิ้วล็อกด้วย นี่บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อเส้นเอ็นเส้นตึงเคล็ดขัดยอกชามือชาเท้าปวดเมื่อยตามร่างกาย นี่เป็นเป็นสารสกัดจากน้ำสมุนไพรนะฮะสารสกัดจากน้ำสมุนไพร ไฮเฮิร์บเหรอ ใช่ไฮเฮิร์บเหรอวะ ไฮเฮิร์บ อันนี้มะเร็ง มียาสีฟัน เออนี่ยาสีฟัน ราคาเรากันเองลูกไม่แพงไม่แพงราคาไม่แพงฮะ อ๋อราคาไม่แพงแล้วเราอยากอยากทราบราคาอะไรก็มาติดต่อกับเรามาลองมาคุยกับเราดีกว่า แวะมาคุยกับเราดีกว่าว่า ท่านเป็นอะไร เอ่อยาสีฟันเนี่ยรับประกันคุณภาพว่าแค่เม็ดถั่วเขียวเท่านั้นท่านจะได้เป็นถั่วงอกทันที เพราะถั่วเขียวผูกมาก็เป็นถั่วงอก แต่ใช้แค่เม็ดถั่วเขียวก็สะอาด ยาสีฟันเขาดีจริงๆราคาสุดคุ้มแสนคุ้มหลอดเดียวนี่ใช้ นานหลายเดือนน่ะ นานหลายเดือนหลายเดือน ถ้าใช้คนเดียวก็ใช้เป็นปี พอรู้สึกว่าจะหลอดใหญ่แล้วเราใช้ไม่เยอะนะฮะ มามาติดต่อคุยกันได้ข้างเวทีมา อันนี้เป็น ตัวแทน คือไม่ใช่ตัวแทนเป็นผู้จัดการเลย แทบจะเป็นเจ้าของอยู่แล้วทุกวันนี้ ขอบคุณเวทีเครื่องเสียงนะฮะจาก ต้อมใช่ไหมพิษณุโลกนี่เวทีมาตรฐานสุดยอด ราคาของเราไฮเฮิร์บนะฮะ ราคาไม่แพงแค่หลักร้อยรักษาโรคหลักล้าน เออมาลองดูลองมาปรึกษาเราดูว่าท่านเป็นอะไรเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่เราลองมาปรึกษาเราดูเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้านนี้ มามาลองดูนะครับมาลองคุยกัน หลังจากที่มานั่งดู คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำกันแล้วนะฮะเดี๋ยวสักครู่จะพบกับพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติพร้อมด้วยหมอลำสาว สาวสิรินันท์เดี๋ยวขึ้นเวทีแน่นอนผมโดยดารานักร้องนักแสดง หลายๆท่านหลายๆคนจากวัยรุ่นหนุ่มหล่อสาวสวยบนเวทีเต็มที่แน่นอนนะครับวันนี้ และ เดี๋ยวพบกับตลกสีแพรสีดาวพร้อมด้วยผมบอลดงกระจรท้าวสุวรรณแต่งตัวเสร็จหรือยังไม่รู้เดี๋ยวท้าวสุวรรณจะโผล่มาจากนรกนะฮะมาบอกบุญท่าน เดี๋ยวท่านก็เห็นมาเคยเห็นมาแล้วครับคราวที่แล้วเขามานะฮะแต่ลงไม่ได้โผล่มาไม่ได้เพราะพายุมา แต่วันนี้เขาโผล่มาแน่ อ่าเดี๋ยวเจอกันแน่นอน ที่ท่านเห็นด้านหน้าเวทีสวยเด่นเป็นสง่าเหลืองอารามเป็นทองอย่างนี้ คือกองบุญกองทองกองกุศลนะครับเดี๋ยวพ่อไวยพจน์ จะมาแหล่บอกท่านนะฮะว่ายังไงยังไงเมื่อกี้พ่อเขาก็ได้ กล่าวเป็นตัวอย่างคร่าวๆไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวกล่าวเป็นตัวอย่างคร่าวๆไปแล้วเดี๋ยวเรามา ร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วก็สนุกสนานกันเต็มที่ด้านหน้าเวที แน่นอนนะฮะวันนี้ สนุกสุดเหวี่ยง กันเต็มที่พระอาจารย์สมคิดนี่บอกได้เลยว่าผมมาวันแรกผมนับถือเลย เพราะท่านเดินไม่หยุดจริงๆท่านเป็นพระที่เป็นพระนักพัฒนาจริงๆ เดินสั่งนู่นสั่งนี่จะให้คนอื่นไปทำแทนก็ได้แต่ท่านบอกไม่ถูกใจไม่ทันใจต้องไปสั่งเองดีกว่าทำเองดีกว่า ใช้คนอื่นไม่ไม่ถูกใจสู้ทำเองไม่ได้ ทำเองถูกใจแน่นอน เชิญนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่มาร่วมบุญร่วม บุญกฐินกันนะฮะเป็นกฐินใหญ่กฐินประจำปีของวัดกรงเกรงเหนือของเรานะฮะเพื่อจะสร้างพระอุโบสถหรือโบสถ์นะฮะเพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีพัทธสีมาได้อุปสมบทได้บวชกันนี่แหละจะได้ไม่ต้องไปไกล จะได้ไม่ต้องไปไกลนะครับบวชกันตรงนี้เลยใกล้ๆ ไม่ต้องว่าต้องมีรถแห่ไป วัดนู้นวัดนี้ไกล วัดบ้านเรามีโบสถ์แล้ว แล้วผมมองแล้วว่าพระอาจารย์เนี่ยทำได้แน่นอนไม่เกินห้าปีต้องเสร็จ สำเร็จเสร็จสิ้นท่านที่ตามที่ท่านได้พูดไว้ ว่าจะสร้าง โบสถ์สร้าง พญานาคพ้นน้ำนี่ผมว่าไม่เกินห้าปีท่านต้องทำสำเร็จแน่นอนท่านใดที่อยากจะปิดทองนะฮะปิดทองลูกนิมิตไว้ฮะด้านหน้านะครับด้านหน้าทางเข้าประตูวัด